เพลงนี้อยากร้องอยากร้องให้ทุกคนเลยนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะครับ แต่ว่าต้องขอลองดูดนตรีว่าดนตรีเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห ดนตรีไม่มีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู เพื่อใช้ได้ อ่ะกับเพลงนี้ฮะตอบใจเอ้ยเติมใจให้กันนะฮะ
ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรมไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรมไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
ช่วยกันร้องนะครับผม
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกข์ตรมไม่ไหว ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมกับเพลงเติมใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจต่อสู้ไปนะฮะกับโรคโควิดนะครับแล้วก็หน้าที่การงานตอนนี้นะครับหลายๆคนก็เข้าขั้นที่จะแย่เลยนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือได้มากกว่านะฮะนอกจากกำลังใจนะครับแล้วก็บทเพลงที่แอ๊กมอบให้ในทุกๆวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจส่งต่อให้กันเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ก็พูดคุยกันได้ถ้อยคำที่ไพเราะแล้วก็อ่อนหวานแล้วกันนะหลายๆคนก็เครียดกันมากพอแล้วนะครับหรือว่าใครที่มาคุยไม่ดีกับเรานะฮะด่ากลับเลยจ้ะ <laughs> เราเล่นนะฮะแต่ก็ก็มีตอบกลับบ้างเลยครับ <laughs> ใครว่าเราเราก็ว่ากลับนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยฮะอย่าไปว่ากันดีกว่านะครับลดเลี่ยงหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกันนะฮะให้เกียรติกันและกันนะฮะอยู่กันอย่างมีความสุขในสังคมแล้วก็ในโลกออนไลน์นะครับ ก็